Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา คอมแพคคาร์สุดคุ้มค่า ขับคล่องตัว ประหยัดน้ำมัน ผ่อนสบาย เริ่มต้นเดือนละ 1,999 บาท สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แคมเปญสุดยิ่งใหญ่แห่ง FIFA Online 4 ร่วมโหวตผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี Team of the Year ประจำปี 2022 ได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 17 มกราคม สนใจร่วมสนุก พร้อมลุ้นรับของรางวัลฟรี ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ INS มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา ใส่สบายดูดี มี 7 สีจัดเต็มให้เลือกสรร ตัวละเพียง 129 บาท ซื้อครบ 5 ตัวส่งฟรี แต่สำหรับใครที่ชอบลุ้น จัดกันได้กับกล่อง Mystery Box สุ่ม 5 สีในกล่องหรรษา 5 ตัวเพียง 649 บาท พร้อมแถมอีก 1 ตัวเป็น 6 ตัวจัดเต็มกันไปเลย ใครสนใจไปได้ที่เพจ INS Apparel ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขอบคุณแฟนช่องแฟนเพจที่ติดตามรายการใหม่ของพวกเราดูบอลกับแนทนะครับ กับรายการฟุตบอล Bloody Hell นะครับ พวกเราจะมาพบกับทุกท่านทุกหลังเกมที่ยูไนเต็ดลงเตะนะครับ มาช่วยกันระบายความรู้สึกที่มีต่อทีม น่าเสียดายนะครับ เราน่าจะประเดิมเทปแรกด้วยชนะมากกว่าการปล่อย 3 คะแนนทิ้งไปอย่างน่าเจ็บใจครับ แต่ว่าหน้าที่ของพวกเรานั่นคือตามเชียร์ทีมกันต่อไป ซึ่งดูบอลกับแนทเองก็เป็นสื่อหนึ่งที่ยืนหยัดจะทำแบบนั้นครับ อันที่จริงควรจะเป็นเกมที่ยูไนเต็ดเก็บ 3 แต้มอย่างสวยงามสักทีนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันทีมได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะฟรีคิกของบรูโน่ เฟรนเดสที่เอมิมาร์ติเนสรับกระชอกเข้าประตูไปนะครับ เป็นโอกาสที่ดีครับยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำก่อนแล้วก็ใส่การเล่นแบบ 4-1-4-1 ตอนที่ไม่มีบอลลงไปนะครับใช้มิดฟิลด์ถึง 5 ตัวยืนโซน เพื่อขวางเกมรุกของแอสตันวิลล่าที่เกมนี้ไม่มีจอห์นแม็กกินที่ติดโทษแบนคอยคุมเกมตรงกลางสนามครับครึ่งแรกวิลล่ามีโอกาสจบสกอร์หลายครั้งนะครับแต่ก็เป็นดาบิดเดเคอาที่คอยช่วยทีมเอาไว้อย่างเต็มที่ทำให้แฟนบอลอย่างเราๆเนี่ยประทับใจได้อีกครั้งครับส่วนครึ่งหลังวิลล่าเริ่มบีบสูงขึ้นนะครับและสตีเวนเจอราร์ดก็วางหมากให้ทีมเจาะพื้นที่ด้านขวาของเดียโกดาโลนักวิเคราะห์มองว่าเป็นฟากจุดอ่อนของทีมนะครับพื้นที่ตรงด้านหลังเมสันกรีนวูดไปจนถึงดาโลนั้นโล่งมากเฟร็ดปกติถนัดซ้ายมากกว่าขวานะครับทำให้การช่วยเกมรับฝั่งขวาเป็นเรื่องที่ไม่ถนัดเลยและหลายๆครั้งที่กรีนวูดก็ยังพะวงกับการทำประตูมากกว่าการเล่นเกมรับฉะนั้นดาโลต้องแบกเกมรับทางฝั่งขวาแทบจะคนเดียวนะครับซึ่งหลายครั้งก็ต้องยอมรับว่าดวล1ต่อ1เนี่ยมันไม่ใช่ทุกครั้งที่ดาโลจะเอาอยู่ครับปัญหาเกมรับทางฝั่งขวาคือสิ่งที่ราฟรังนิกต้องปรับแก้นะครับแต่ว่ารังนิกก็ยังใจเย็นอยู่เจอราร์ดเปลี่ยนตัวตามหน้าเกมครับจริงๆเขาจะเปลี่ยนไพ่ตายฟิลิเป้คูตินโญ่ลงมาตั้งแต่ตอนสกอร์ตาม 0-1 ด้วยซ้ำแต่พอสกอร์กลายเป็น 0-2 ต่อหน้าต่อตานะครับสุดท้ายคูตินโญ่ก็ต้องลงมาแก้เกมอยู่ดีครับซึ่งพอคูตินโญ่ลงมาซ่อนตัวอยู่ด้านหลังเนมันยามาติชเกมของวิลล่าก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่ารังนิกก็ยังตัดสินใจนิ่งไม่ได้ปรับแก้อะไรเปลี่ยนมิดฟิลด์อย่างดอนนี่ฟานเดเบกลงมาก็จริงนะครับแต่ว่าเปลี่ยนลงมาในนาทีที่ 89 ของเกมครับทั้งที่จริงๆเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนฟานเดเบกลงมาช่วยปิดพื้นที่ตรงกลาง เขาเคยทำแบบนั้นนะครับในเกม FA คัพเมื่อวันจันทร์ที่แล้วกับแอสตันวิลล่าแล้วยันสกอร์ที่นำอยู่ 1-0 ได้นะครับแต่เกมนี้เขาเลือกจะให้เนมันยามาติชซึ่งมีใบเหลืองติดตัวครับแล้วก็ยืนระยะได้ไม่ครบ 90 นาทีด้วยเรื่องเงื่อนอายุเนี่ยได้ลงเล่นจนจบเกมครับทีนี้พอเจอราร์ดเห็นว่ารังนิกไม่ปรับอะไรเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเปลี่ยนคานี่ชุกเวเมกามิดฟิลด์ตัวจี๊ดลงมาอีกคนครับนั่นทำให้แผงมิดฟิลด์ของวิลล่าสดแล้วก็หลากหลายกว่ายูไนเต็ดในช่วงท้ายเกมจนเมื่อสกอร์ตาม 1-2 จากจาคอบแรมซี่รังนิกก็ยังเลือกที่จะส่งปีกแทนปีกตำแหน่งต่อตำแหน่งครับก็คือเปลี่ยนเจดอนซานโชลงแทนแอนโทนีอีลังกาไม่ได้มองว่ามิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยมีปัญหานะครับคือผมไม่ได้เก่งกว่าโค้ชนะครับแต่เป็นแฟนบอลคนหนึ่งที่เห็นปัญหาในสนามและเฮดโค้ชเนี่ยควรต้องรีบแก้โดยด่วนครับรังนิกส่งฟานเบกลงเล่นจริงนะครับพร้อมกับเจสซี่ลินการ์ดในนาทีที่ 89 ตอนนี้ทีมโดนตีเสมอนะครับแล้วก็เหลือเวลาก่อนทดเจ็บแค่นาทีเดียวแค่วินาทีแรกที่เดเบกเหยียบสนามเนี่ยเขาแสดง passion ออกมานะครับด้วยการปลุกใจเพื่อนๆให้สู้เขามีโอกาสใกล้เคียงที่สุดกับการยิงในกรอบเขตโทษแต่ติดบล็อกนะครับแต่เขาก็ได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้วเขาควรจะลงมาช่วยมาติชกับเฟร็ดหรือว่าเปลี่ยนแทนใครสักคนในแผงมิดฟิลด์เพื่อปิดจุดอ่อนตรงนี้ครับในเกมเจอนอริชดอนนี่เคยถูกส่งลงไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางยืนต่ำด้านหลังเฟร็ดกับแม็กทูมิเนมาแล้วนะครับเพื่อปิดพื้นที่แต่ทำไมเกมนี้รังนิกถึงไม่เลือกใช้เขาตรงนั้นตั้งแต่ช่วงกลางครึ่งหลังก็ไม่ทราบได้นะครับรังนิกให้โอกาสเขาน้อยเกินไปครับคุณเข้าใจตัวนักเตะว่าต้องการไปฟุตบอลโลกนี่นักเตะอาจจะซ้อมไม่ดีก็จริงคุณอาจจะมีเหตุผลนั้นแต่คุณน่าจะมีวิธีจัดการกับดอนนี่ให้ดีกว่านี้นะครับซึ่งบางทีตลาดซื้อขายรอบนี้อาจจะมีคำตอบในเรื่องนี้ก็ได้ครับจริงๆแล้วอีกคนที่ผมต้องชื่นชมวันนี้นะครับคือฟอร์มของแอนโทนีอีลังกาซึ่งเล่นได้ดีทีเดียวครับแต่ก็มีประเด็นร้อนกว่าหลังจบเกมนั่นคือข้อมูลที่รังนิกบอกกับผู้สื่อข่าวว่าอองโตนี่มาเซียไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทีมก็เลยไม่ได้เดินทางมากับทีมด้วยแต่ว่าในช่วงรุ่งสางตามเวลาที่อังกฤษครับมาเซียหรือว่าทีม PR ของเขาก็ไม่ทราบได้นะครับก็โพสต์ว่าเขาไม่เคยปฏิเสธที่จะลงเล่นให้กับสโมสรเขาอยู่ที่นี่มา7ปีแล้วและไม่เคยไม่ให้ความเคารพกับสโมสรและแฟนบอล เรื่องนี้ครับน่าสนใจว่ามาเซียเป็นคนโพสต์เองหรือว่าทีม PR เป็นคนโพสต์ให้นะครับแต่ถ้าเป็นมาเซียโพสต์เองอาจจะมีปัญหาบางส่วนในการสื่อสารหรือเปล่าแฟนบอลบางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่ารังนิกอาจจะมีปัญหาหลายอย่างมากในทีมครับแต่ว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนโกหกนะครับมาเซียได้รับการปกป้องจากโอเลกุนาโซชามาบ่อยครั้งแต่ว่ารังนิกเลือกจะพูดหลายอย่างกับแฟนมาแบบตรงไปตรงมาตามหลักความจริงครับมันอาจจะดูแรงนะครับมาเซียอาจจะโดนแฟนบอลถล่มในสื่อโซเชียลแต่ว่ารังนิกเองก็ตรงไปตรงมากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่อีกหนึ่งความเห็นนะครับแฟนบอลอีกท่านก็บอกว่าเวลานี้เป็นเวลาที่สโมสรตัดสินใจให้เขาย้ายทีมไปแล้วและรังนิกก็เป็นโค้ชที่ค่อนข้างจะโปร่งใสในหลายๆอย่างเขาไม่จำเป็นต้องโกหกนะครับแต่ก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่าการที่รังนิกใช้คำว่าปฏิเสธการลงเล่นดูจะเป็นคำพูดที่แรงเกินไปน่าจะใช้คำอื่นมากกว่า ซึ่งดูมันกับแนทเองเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าสโมสรควรหยุดให้นักเตะใช้สื่อโซเชียลมากเกินไป บางทีเราไม่รู้แล้วครับว่ามันมาจากใจนักเตะจริงๆ หรือว่าทีม PR เขียนให้ ไม่ว่าจะเป็นคำขอโทษหลังเกม การแก้ตัวหรือว่าอะไรต่างๆ เพราะสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นที่สุดเนี่ยผมคนหนึ่งนะครับในฐานะแฟนบอลยืนยันว่ามันคือความทุ่มเทชัยชนะและฟอร์มการเล่นในสนามครับส่วนเรื่องมาเซียก็คงต้องรอติดตามข้อเท็จจริงกันกับพวกเราต่อไปนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับผมฝากเจมันคลับ Open Chat นะครับสังคมที่น่ารักของแฟนปีศาจแดงด้านล่างกด add เข้ากลุ่มกันได้นะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ INS มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา